โตโยต้าไฮเออร์ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ลากจด สีสันรอบคันสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แม็กตรงรุ่นโตโยต้านะครับ ยางยังดีครับ รอบตัวสวยเงางามครับ รถเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับ ภาษี หกเจ็ด ประมาณนี้เลยครับ รอบตัวหลังคาซันรูฟไฟฟ้านะครับ เครื่องยนต์เดิมโรงงานนะครับ หนึ่ง เอ็ม แซด ใช้เบนซินกับแก๊สนะครับ สองระบบลงเล่มเรียบร้อย กุญแจรีโมทมีให้สามชุดนะครับ ภายในเบาะหนังนะครับ มีที่เท้าแขน เกียร์ออโต้ พวงมาลัยมัลติ ระบบแอร์ออโต้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบหมดสี่บานนะครับ ปรับไฟฟ้าใช้งานได้ เบาะหลังเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ด้านท้ายเก็บสัมภาระ หลังคาซันรูฟไฟฟ้านะครับ เปิดปิดออโต้ ทรงดีครับ สีสวยขับขี่ดีครับ ขับทางไกลสบายหายห่วงครับ สองระบบประหยัดประหยัดเลยครับ แก๊สลงเล่มเรียบร้อย ประมาณนี้นะครับ รอบตัว เดี๋ยวตาเครื่องให้ชมนะครับ ติดแล้วครับ ทีเดียวนิ่มๆเงียบๆ เลขไมล์สามแสนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลย ภายในสวยครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางครับ มีแอร์กลาง แอร์หน้า เย็นฉ่ำทั่วทั้งคันครับ รถยนต์นนทบุรีนะครับ ไทรน้อย ต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ สนใจมาลองชมลองดูลองขับดูได้ครับ หมู่บ้านสวีทโฮมปาร์คไทรน้อย